มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว
Morning student, how are you today? กลับมาพบกับ teacher บุญถมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็จะพาเด็กๆไปทำงานค่ะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดการนั้น เราต้องไปทำอะไรกันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ใช่ค่ะ วันนี้ไม่มี Converse นะคะเด็กๆ แต่จะเป็นอะไรคะ ลับสมองแทนค่ะ First of all, it's time to do a brain wave นะคะ เริ่มแรกเป็นการลับสมองนั่นเอง เด็กๆต้องสังเกตดูวงล้อด้วยนะคะ เป็นวงล้อที่มหัศจรรย์มากๆเลย มีอะไรที่อยู่ข้างในวงล้อมันก็จะหมุนหมุนๆเดี๋ยวให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่ลับสมองกันนะคะ teacher ให้เลขสองค่ะ two สอง two สอง เด็กๆสังเกตวงล้อนะคะว่าอะไรที่มีจำนวนสองบ้าง สังเกตนะคะ ลุ้นค่ะ ลุ้นนะคะว่าอะไรที่มีจำนวนสองบ้างคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือดอกไม้นั่นเอง flower ดอกไม้ two flower ดอกไม้สองดอก เท่ากับเลขสองเก่งมากๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราลับสมองไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็ถึงเวลาทำงานค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ เล่มนี้เลยค่ะ หนูน้อยคนเก่ง แล้วให้เด็กๆ Open your book นะคะ Open your book เปิดหนังสือเลยค่ะ ปิ๊ง หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำงาน เดี๋ยวเราไปทบทวนนับตัวเลขหกถึงสิบก่อนนะคะsix to ten ใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนไปแล้ว ทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ Six หก เลขหก ถัดไปค่ะ เลขเจ็ด seven เจ็ด seven เจ็ด ถัดมาค่ะ เลขแปด eight แปด ถัดไปค่ะ เลขเก้า nine เก้า สุดท้ายค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ ten สิบ เด็กๆเปิดหนังสือมาเจอหน้านี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ทำไปทีละข้อค่ะ ให้หนูหนูคนเก่งระบายสีตัวเลขที่ต่างจากพวก ตัวเลขที่ต่างจากพวกนะคะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆชี้ตามนะคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลื่อนมือค่ะ เลขเจ็ด เลขเจ็ด เลื่อนมือค่ะ เลขเจ็ด เลขเจ็ด ตัวเลขไหนคะที่ต่างจากพวก เลขไหนคะ ที่ต่างจากพวก ใครรู้คำตอบแล้ว เอามือไปชี้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือวันหนึ่งนั่นเอง ให้เด็กๆระบายสีเลขหนึ่งนะคะ ต่อมา number two ข้อที่สองค่ะ เอามือชี้เลยค่ะ เลขห้า เลขห้า เลื่อนมือค่ะ เลขห้า เลขห้า เลื่อนมือค่ะ เลขหก เลขหก ตัวเลขไหนคะ ที่ไม่เหมือนเพื่อน เด็กๆสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ใครรู้คำตอบแล้ว เอามือไปชี้เลยค่ะ นั่นก็คือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ six หกนั่นเอง ให้เด็กๆระบายสี number six นะคะ ต่อมา number three ข้อที่สาม เด็กๆเอามือชี้ค่ะ เลขสาม เลขสาม เลื่อนมือค่ะ เลขแปด เลขแปด เลื่อนมือค่ะ เลขสาม เลขสาม เด็กๆสังเกตดูค่ะว่าตัวเลขไหนที่ต่างจากเพื่อนคะ ตัวเลขไหนคะ ใครรู้คำตอบแล้ว เอามือไปชี้เลยค่ะ นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ เลขแปดนั่นเอง เลขแปดที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ มาตัวเดียวเลย ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมา แล้วก็ระบายสีเลขแปดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ number four ข้อที่สี่ มือชี้ค่ะ เลขหก เลขหก เลื่อนมือค่ะ เลขหก เลขหก เลื่อนมือค่ะ เลขเก้า เลขเก้า เด็กๆสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ว่าตัวเลขจะเหมือนเหมือนกันและคล้ายๆกันเลยค่ะ ตัวเลขไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนคะ นั่นก็คือ เลขอะไรคะ ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือเลขเก้านั่นเอง ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมา color number nine color number nine ค่ะ สุดท้ายแล้วนั่นก็คือ number five ข้อที่ ห้า นั่นเอง ให้เด็กๆชี้ค่ะ ตัวแรก เลข สี่ เลข สี่ เลื่อนมือค่ะ เลข ห้า เลข ห้า เลื่อนมือค่ะ เลข สี่ เลข สี่ เด็กๆสังเกตให้ดีๆนะคะว่าตัวเลขไหนที่ไม่เหมือนเพื่อน นั่นก็คือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเลขห้านั่นเอง ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ การบ้านของเราวันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ teacher เชื่อว่าเด็กๆหลายคนทำได้ ระบายสีให้สวยๆนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆต้องส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะและ teacher จะรอค่ะ ก่อนอื่น teacher ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ในช่วงเรียนออนไลน์ และเด็กๆทำกิจกรรม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ
Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet. Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet.